ประจำจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ขออนุญาตเรียนทูลหน่วยงานนะคะ
หมด ตรง
ทัวร์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เงินเดินตามเข้ามาเลยเดินตามส่ง
เรียนเชิญกองพลทหารราบที่เก้า ประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงยังบริเวณพิธี ในลำดับต่อไป ท่านประธานในพิธี ลงนะคะประธานในพิธีได้จุดเทียนชัยนะคะ
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมตำรวจ พนักงานรัฐระยะเวลาอันยาวนาน ในโอกาสพระราชพิธีพร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
พร้อมเพรียงกัน
สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาว
มาที่ห้องหาไม่เจอ